จริงๆเราก็เป็นแฟนคลับของซีรีส์แฟรนไชส์ Star Wars อยู่แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆอะครับผมจนวันหนึ่งสุดท้ายเนี่ยเรามา
นะ
เกิดเกิดพร้อมกันเปล่า
ไปไปมีแฟน
ช่วงช่วงเดียวกันช่วงช่วงเดียวกันเพราะจำได้ว่าตอนที่ผมติดตาม Star Wars เนี่ยเป็นช่วงที่ผมเด็กมากยังเด็กอยู่ ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในนี้ด้วย
วันนี้ได้มาลอง ซ้อมดาบ
อ่าใช่ครับผมก็จะเป็น
เจได
lightsaber training ครับผมก็ก็สนุกดีเพราะว่าปกติอยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ฟันอะไรแบบนี้แล้ว พอได้มาฝึกฟันมาสนุกอะไรอย่างนี้กับเพื่อนๆกับพี่ๆอะไรอย่างนี้ที่มาร่วม train ด้วยกันก็ดีมากๆเลยครับผม
จริงๆครับเป็นแฟนคลับ Star Wars อยู่แล้วตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอาจริงๆชอบลุคสกายวอล์กเกอร์ครับ
ชอบตัวไหนเป็นพิเศษ
เอ
แต่ถ้าเกิดเอาเอาแบบ
อ
จริง ๆ เลยนะชอบดาร์ธเวเดอร์ครับ
เอ้ย
อ๋อสาย dark เลยนะ
ใช่เพราะว่าอ่ะเรา
ตัวร้ายเลยนะ
ใช่เราชอบตัวร้ายอยู่แล้วไงครับผมแล้วเรารู้สึกว่ามันมันมีมิติค่อนข้างเยอะ
เออ
และมันมีเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวดาร์ธเวเดอร์กับตัวละครอื่นๆในเรื่อง Star Wars เข้ามาด้วยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าตัวดาร์ธเวเดอร์มันเป็นตัวละครที่ ที่ค่อนข้างจะประทับใจแล้วก็ touch ใจ
อ่ะอย่างในงานก็จะมีให้เชิญ ตัวหายากด้วย
อ่าใช่ครับผมทางข้างหลังก็จะมีเป็น exhibition ให้ทุกคนได้มารับชมอีกด้วย ก็จะเป็น LEGO ในคอลเลกชันต่างๆครับผมของที่ทำร่วมกับ Star Wars
สองวันที่หกในเนี่ย
ใช่ครับผมก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมก็สามารถแวะมารับชมได้นะครับกับ Exhibition ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของทาง LEGO กับ Star Wars นะครับ
อ่ะครับค่ะเพื่อนเรามีแฟนแล้วยังไงคะ
แซวเพื่อนหน่อยดิ
แซวเพื่อนหน่อยค่ะ
เพื่อนเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ผมต้องแซวอะไรอะครับ
เออเพื่อน
เออ เคยเห็นโหมดเพื่อนข้างรักแบบนี้ไหม
เอ่อก็เอาจริง ๆ มันก็ feel feel เนี้ยแหละเอาจริงๆเพื่อนเพื่อนก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้ว เราก็ happy ที่แบบเห็นเห็นเพื่อนแบบมีรอยยิ้มหรือว่ามีแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนเพื่อนดูเด็กลง
อ๋อ
เออ
feel feel นั้น แบบเป็นคนที่แบบยิ้มง่ายอะไรอย่างนี้ก็แบบอะไรอะไรก็แบบดูแบบ เขาเรียกอะไรโลกสีชมพูไปหมด
อ่า
อืม
ช่วงก่อนหน้านี้เราพอการระแคะระคายบ้างไหมฮะว่าเขายังไงเออ
เราทราบเราทราบมาก่อนไหมหรือว่า เขามาปรึกษาเราก่อน
อ่ะถ้าพูดเอาจริงๆเราก็มีโอกาสได้ได้เจอตั้งแต่ประมาณช่วงประมาณ
อ่า
เอ่อปลายปีที่แล้วใช่แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วครับผมก็ก็ตอนแรกตกใจตอนแรกจะเป็น feel ตกใจมากกว่า แต่ว่าพอแบบเออได้ได้รู้จักได้อะไรก็เออดีใจกับเพื่อน happy กับเพื่อน
ดูเขาเหมาะกันยังไงบ้างคุณ
ผมว่า เหมาะยังไงเหรอครับให้ทุกคนตัดสินดีกว่าผมว่า มันเห็นกันอยู่แล้วครับคือผมรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักเป็นคู่ที่แบบคอย support กันละกันละกัน ผมเห็นแบบเวลาไบรท์มีหนังเนเน่ก็ไปดูหรือว่าเนเน่มีเพลงเงี้ยไบรท์ก็มา support เพลงเราก็รู้สึกว่ามันเป็นคู่ที่น่ารัก
มีเวลาให้เพื่อนน้อยลงไหมคะเขามีแฟน
ก็ไม่นะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอเขาแบ่งเวลาได้
ใช่ผม ใช่ใช่เพราะว่าเวลาไปไหนกับเพื่อนเพื่อนก็พาแฟนไป
อ่า
อ๋อแสดงว่าไปบ่อยมีโอกาสไปไปทริปกันบ่อย
ก็มีก็มีบ้างก็มีโอกาสไปบ้างครับผม
แล้วเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขา
แล้วเวลาเรา
เออเอาเวลาเขาอยู่
ข้างรัก
อะไรนะครับ
ด้วยกันเขาเป็นไงฮะ
เขาอยู่ด้วยกันเวลาเขาเขาเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็เป็นโหมดน่ารักน่ารักเป็นอาจจะเป็นมุมที่แบบทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นจากวชิรวิทย์เท่าไหร่ก็นั่นแหละครับ
อ่าแล้วเวลาเราไปอยู่กับเขาแล้วเราไม่รู้สึกว่าอ้าว
เออ
อ่า
เราโสดอยู่
เราแบบเป็น
เรา
คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออเรายังไงเออ
ไม่คือเราก็มีเพื่อนๆอยู่ด้วย
เออ
เราก็มีแบบเออมีก้อนมีอะไรอย่างนี้เพื่อนเป็นเป็นชื่อเพื่อนชื่อเพื่อน
อ๋อ
อยู่ไปอยู่ <laughs> ตกใจเลยเนี่ย
เห็นเห็นเพื่อนข้างรักเรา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 อยากข้างรักบ้างไหมเห็นเขาข้างรักแล้ว
ถามว่าอยากไหมมันก็อยากแหละเราก็เออเห็นเพื่อนมีแล้วก็
อ่า เออเพื่อนมีแล้วไงแล้ว
มันมันสุดไปทำให้รู้สึกว่าเออก็อยากมี moment แบบนี้บ้าง
เอาจริงๆถ้าไม่มีเราก็อยากมี
เอ้ย
อ่า
feel นั้นดีกว่าคือคือเรารู้สึกว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงามผมรู้สึกว่าไม่ว่าใครจะมีความรักหรือว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหนอ่ะมันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้
อืม
เขาเรียกอะไรเติมเต็มเราแล้วกันเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีการมีความรักไม่ใช่เรื่องผิดด้วย ครับ
มียัง
อะไรนะครับ
อ่ามีหรือยังมีหรือยัง
มี
แทงใจดำมากเลยครับ อยากมีหาให้หน่อยนะ
ไปหาเองไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
<laughs> ยังยังตอนนี้ยังตอนนี้ยังไม่มีครับ
เออหรือว่าเราไม่เปิดรับสมัครไงเลยไม่มี
มันก็ไม่เชิงเปิดรับสมัครหรอกครับแค่ผมว่าจังหวะและโอกาสมันยังไม่ยังไม่ถึงช่วงที่มันเหมาะเหมาะสมมากกว่าเรายังแบบไม่ได้เจอคนที่ใช่หรือว่าอยากยังไม่ได้เจอคนที่แบบเราคลิกอะไรอย่างเงี้ยครับผมมากกว่า
ยังไม่เจอ ไม่ไม่ถามว่าในนี่มีเพื่อนเอาไหมแนะนำ
<laughs> ก็มีแซวๆมีแซวๆก็มี
อ๋อเหรอ
มีแซวเหรอมีแซว
แซวๆไปบ้างใช่
แซวว่าแซวว่า
มีแซว
มีแบบ
แซวว่าแซวว่า
ก็มีแบบกินข้าวอะไรก็แบบแซวเอ้ยนี่มีเพื่อนแบบโสดๆ
แล้วเด็กเขาว่าไง
แล้วได้บอกว่า
แล้วเด็กเขา
อ่าเขาว่าไง
เอาเหรอมีมีแต่คนจีนเอาไหมอะไร
อ๋อ
อ่า
ได้ไหม
ผมว่าเออไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยวว่ากันแล้วกันเดี๋ยวว่ากันแล้วกัน
เนี่ยเขาเปิดตาแล้วเราก็เบรกตัวเองเราก็
ใช่ก็นั่นแหละครับก็ให้เป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสดีกว่าครับผม
ตัดผมลุคใหม่
อ่าใช่วันนี้ก็
เออ ตัดผมอีกแล้ว
ก็นั่นแหละมีเหตุให้ต้องตัดครับผม
อ่าแสดงว่าจะมีงาน
ขัดใจตัวเองอยู่ใช่ไหม สารภาพมา
<laughs> ใช่จริงๆเราก็ยังไม่อยากตัดแล้วแต่ว่าเราเรามีเหตุที่ให้ต้องตัดก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยว่าจะเป็นเหตุอะไร
อ่ะเป็นโปรเจกต์อะไรดีกว่าถ้าอย่างนั้น
ก็เป็นโปรเจกต์ แถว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 เนี้ยเอออยากอยากเราติดตามแล้วกันอยากเราติดตามแต่
อ่าเดี๋ยวนี้ อ่ะเกี่ยวกับการแสดงหรือกับเพลงหรือว่าอะไรยังไง
อ่าเป็น
อ่าอ่า
อ่าเป็นงานงานหนึ่งเป็นงานงานหนึ่งเร็วๆนี้
หนึ่งอ่า เร็วๆนี้จะได้เจอกัน
เร็วๆนี้ทุกคนก็น่าจะได้รับชมกันแล้วว่าทำไมผมถึงตัดผม
อ่า
เสียดายไหมเพราะว่าเราอุตส่าห์เลี้ยงมาได้ประมาณนึง
อ่า เออ
เสียดายไหมก็ไม่หรอกครับเอาจริงๆผมเป็นคนที่ผมยาวผมยาวเร็วเราเราสระผมทุกวันด้วยมั้งครับมันเลยแบบ ยาวค่อนข้างไว
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ยาวได้อีก
ครับ ครับผมเดี๋ยวยาวอีกครับ
แล้วต้องอยู่ในในทรงนี้ไปนานไหม
ก็จริงๆก็ อาจจะกลับไปไว้ยาวอีกรอบแต่ก็ได้ <laughs> ก็ตัดรอบนี้แล้วก็ไว้ยาวอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ก็ดูเด็กลงนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เหลือกับสับ
ใช่ครับผมก็สามขวบก็ได้ครับ
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณจ้าครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ